สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมศึกษากับครูบุษราคำนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของกฏหมาย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ มาดูความหมายที่หนึ่งของกฎหมายกันนะคะ ผู้ที่ให้ความหมายของกฎหมายคนแรกก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์หรือพระบิดาของกฎหมายไทยนั่นเองนะคะ ได้ให้ความหมายไว้ว่ากฎหมายคือคำสั่งทั้งหลายของผู้ปกครองว่าการแผ่นดินต่อราษฎรทั้งหลาย เมื่อไม่ทำตามแล้วธรรมดาต้องลงโทษ ท่านต่อมาก็คือพระยานิติศาสตร์ไพศาลนะคะ ได้ให้ความหมายของกฎหมายไว้ว่าเป็นคำสั่งหรือคำบังคับของผู้มีอำนาจสูงสุด ได้วางไว้เหนือผู้อยู่ใต้อำนาจที่จะให้กระทำหรืองดเว้นไม่กระทำสิ่งใด โดยถ้าผู้ใดไม่ทำตามก็จะบันดาลให้เกิดผลร้าย หรือเกิดโทษได้นั่นเอง ท่านต่อมาก็คือศาสตราจารย์ดร.หยุดแสงอุทัยนะคะ ได้ให้ความหมายของกฎหมายไว้ว่า กฎหมายได้แก่ข้อบังคับของรัฐหรือประเทศ ซึ่งใช้บังคับความประพฤติของพลเมือง ถ้าฝ่าฝืนโดยไม่ปฏิบัติตาม ย่อมมีความผิดและย่อมต้องถูกลงโทษนั่นเอง สรุปได้ว่ากฎหมายก็คือข้อบังคับของรัฐ ซึ่งกำหนดความประพฤติของประชาชน หากฝ่าฝืนก็จะต้องได้รับโทษนั่นเอง กฎหมายมีความสำคัญก็คือเป็นเครื่องมือในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความผาสุกของประชาชน ฉะนั้นเราจึงต้องศรัทธาปฏิบัติตามและไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย ซึ่งก็จะทำให้บ้านเมืองของเรามีความสงบเรียบร้อย และเกิดความผาสุกนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ ความหมายและก็ความสำคัญของกฎหมายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน อย่างไรก็ตามอย่าลืมกลับเข้ามาทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ